สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมีของมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผม โอเค มาดูครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไง อ่ะโอเคครับผม นี่เปิดมาแล้วนะครับ ก็คือ อ่าเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ นาทีนี้ก็มาเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายกันหมดแล้วเนาะ เพราะประหยัดน้ำมันนะครับผม อ่ะทีนี้ตัวนี้ จะเป็นแบรนด์ของเนี่ยครับ TANZU นะครับผม เอ่อ ตัวนี้ที่ซื้อตัวนี้ก็ จริงๆดูหลายรุ่นมากนะครับผมแต่ที่มาลงเอยตัวนี้เพราะว่าจากคลิปรีวิว ของ ช่องคนไทยท่านหนึ่งทำไว้เขาทำเขาใช้มาปีกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้งานหนักมาก แล้วเขาใช้มาหลายเครื่องมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะพังภายในหกเดือนนะ
Oh my God!
แต่พอเขาไม่ใช้ตัวนี้ ใช้งานหนักเหมือนกันไม่พังผมก็เลยตัดสินใจ เอาตามดีกว่าเอาความทนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ให้ด้านล่าง description แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากสนใจไปดูรีวิวตัวนี้ กับสำหรับคนที่เขาใช้งานหนักจริงๆเลยทั้งวันเลยเขาทำสวนทำไร่อะนะครับผมลองไปดูแล้วกันนะโอเคถ้างั้นมาดูตัวงานที่ซื้อมา โอ้โหดูกาดบางใบนะครับเนี่ยฮะอย่างหนาเลยอ่ะ ก็สมราคาเขาอยู่นะครับ หนามากนะครับ
Wow.
พลาสติกหนาแข็งเนื้องานดี นะครับนะฮะมีตัวตัดถ้าใส่เส้นเอ็นมันก็จะตัดให้เราถ้ายาวเกินนะฮะมีตัวบังใบมาให้ อ่าทีนี้ก็จะมีในชุด ตัวนี้จะมีล้อมาให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบถือนั้นไม่อยากถือหนักอ่ะก็เข็นได้เลยครับตัวนี้มีล้อมาให้ด้วยนะ นะครับตัวนี้คือข้อดีเลย ถ้าผมว่า work นะล้อเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกล้อนะใส่ล้อจะเป็นฐาน นี่ครับเกลียวที่จะใส่โอเค อ่ะตัวนี้เป็นล้อครับเป็นล้อจะเป็นล้อพลาสติกขนาดนี้ขนาดเล็ก สำหรับคนที่แบบถือนานๆมันหนักเนาะ เห็นก็บอกว่ารุ่นนี้หนักพอเอาเรื่องอยู่นะครับนะครับเพราะว่ามัน มันทำพลาสติกหนามากนะครับแข็งแรง อ่ะทีนี้ก็ในชุด ผมซื้อตัวเปล่านะเพราะว่ารุ่นนี้มันใช้แบตของ Makita ได้นะครับผมถ้าใครมีแบต เทียบใกล้เคียงของ Makita ก็ใช้ได้เลย ก็ดีนะมันเราเราซื้อเฉพาะตัวมาแต่เขายังแถมตัวชาร์จมาให้อยู่นะ อ่าชาร์จแบตได้เลยสบายเลย Makita ใครจะเป็นแบตใกล้เคียง นะครับแต่ตัวนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนนะอันนี้เบา นะครับตัวชาร์จนี่เบาเลยนะครับ โอเค นะครับแล้วก็มาดู ของแถมที่ก็มีมาให้นะ ตัวนี้นะครับ ใส่ใบ น่าจะให้สูงสุดมาแปดนิ้วนะ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะให้สูงสุดมาประมาณแปดนิ้ว มีใบข้างในเนี่ยก็จะมีใบ วงเดือนเนาะ แล้วก็ใบมะละกอนี่ครับผม แล้วก็มีเอ็นตัดหญ้ามาให้ แต่ว่าตัวใส่เอ็นไม่มีนะ นะครับ ตัวที่เป็น body เอ็นอะไม่มีมาให้นะ หรือมีไม่แน่ใจนะแล้วเขาแกะก็มีมีโทษทีโทษทีโทษ ทีมีมาให้สามอย่างเนาะ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคแกะมาให้ดูละ นี่ครับจะมีตัวล็อก ตอนเราเปลี่ยนใบ นะครับก็จะมีตัวกาด ตัวนี้จะเป็นกาดนะ กาด ป้องกันถ้าเรากรณีเราใช้งานแล้วไปชนกับขอบตัวนี้จะเป็นการชนให้นะครับ นะตัวนี้ตัวใส่เอ็นนะ ตัวใส่เอ็นพวกนี้ก็ธรรมดาทั่วไปนะครับผมแถมของแถมนะครับ แต่ว่า เออมันก็หนาอยู่นะตอนแรกก็นึกว่าแบบกะโหลกกะลานะครับไม่ใช่นะหนานะครับ เออมีความหนาผมก็นึกว่าแบบถูกๆบางๆนะเพราะผมเคยซื้อของ เครื่องตัดหญ้าที่ใช้น้ำมันอะมาใช้แป๊บเดียวพัง อันนั้นมันบางแต่อันนี้หนานะครับโอ้แต่ว่าเขาแถมของดีมาอยู่เหมือนกันนะครับใช้ได้นะไม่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 กะโหลกกะลานะ ใบมีดนี่ก็ อันนี้ไม่ไม่หนานะ นะครับใบมีดนี่ก็ถ้าอยากให้ดีก็ซื้อเกรดดีๆมาใช้ก็ได้ นะครับใบมีดมะละกอนะทรงมะละกอแบบนี้นะครับผมน่าจะแปดนิ้วนะครับตัวนี้ นะครับก็ใช้แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ อ่าแล้วก็ใบวงเดือน วงเดือนตัดหญ้า อันนี้ก็น่าจะแปดนิ้วนะ อันนี้ก็ มีความหนานะอันนี้ใช้ได้อยู่มีความหนาระดับหนึ่งแหละแต่ว่าไม่ได้ถึงกับ เกรดหนาแบบหนามากๆนะครับเพราะว่าเขาก็แถมมาให้ใช้ไปก่อน นะครับผมโอเค ได้อยู่ อ่ะโอเคครับทีนี้มาดูตัวเครื่อง เนี่ย <coughs> เดี๋ยวขอยกขึ้นมานิดหนึ่งนะโห ผิวสัมผัส ต้องบอกเลยครับว่า พลาสติกแข็งแรงมากนะครับหนามากดีเลยนะครับเนี่ย เนื้องานนี่ดีมากนะครับมีความหนานะ หนา นะครับใช้ได้นะไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับ มันจะมีการกดเวลาจะกดเนี่ยก็ต้อง มีการตัวล็อกแต่เนี้ยล็อกนี่ดีหน่อยนะไม่แข็งนะครับ เพราะว่าผมหลายรุ่นแล้ว ส่วนใหญ่นะที่เห็นรีวิวกันแล้วผมก็ใช้มาหลายตัวแล้วที่พังไปเยอะแล้วฮะ นะครับคือตัวกดเนี่ย ส่วนใหญ่จะแข็งตรงจะเมื่อยมือกันตรงเนี้ยแต่อันนี้เบามากนุ่มมากครับเนี่ยเบาเลยออกแรงกดนิดเดียว กำได้แล้ว นะครับออกแรงกดนิดเดียวเองเนี่ยนะครับแต่ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าหมดประกันแล้วนะ ไม่ไม่ต้องใช้ตัวกดนี้ก็ได้ครับกดล็อกลงไปแล้วหาอะไรแหย่หรือจะหยอดกาวล็อกไว้เลยก็ได้ มันก็จะไม่ต้องมานั่งกดอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือถ้า ตอนนี้ยังมันยังอยู่ในประกันก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกัน นะครับหรือจะเอาไม้แหย่ก็ได้ครับ ไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้มาแหย่เวลาเรากดเราก็แหย่ไว้ก็ได้ครับก็อย่างน้อยก็ยังอยู่ในประกันอยู่ นะครับผมทำทำได้ถ้าใครเก็บมานั่งกดตรงนี้ขี้เกียจมานั่งกดนะครับ โอเค อ่าด้ามจับ ตัวนี้ก็แข็งแรงมันยืดได้นะครับแต่ดูตัว ส่วนที่แข็งแรงมันจริงๆมันน่าจะเป็นตรงคอนี่แหละนะครับที่ ดูเนื้อคอดูเนื้องานนะแข็งแรงนะใช้ได้เลยนะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะตัวนี้ นะครับมันจะเขียนเอาไว้ตรงไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อน อึ๊บตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เขียนเป็นมอเตอร์ brushless ไม่ได้ใส่รอบไปใส่แว่นซะด้วย ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รอบนะครับนี่ฮะความเร็วรอบจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ อ่ะนี่ครับผม มาดูความเร็วรอบสเปค อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รอบนะครับผม อ่าก็ใช้ไฟตั้งแต่ สิบแปด โวลต์จนถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่ครับก็มอเตอร์ brushless เนาะ ตามนี้เลยนะครับผมคู่มืออ่าเขาไม่มีคู่มือมาให้นะเขาจะเขียนไว้ที่ตัวนี้แหละ นะครับ นี่ครับตัว body นี่ ใหญ่มากอะ นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมที่ ใหญ่มากครับดูดิฮะดูมือผมกำดิ ไม่ใช่เล็กๆนะไม่ใช่เหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะมันจะใหญ่กว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเยอะเลยนะครับ นะครับแต่ว่า มันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะแต่ก็หนักระดับหนึ่งนะ นะครับก็ตัดนานๆก็อาจจะมีเมื่อยได้นะก็ควรจะใส่ล้อก็ได้นะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับยืด นะครับนี่ฮะมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ นี่ครับตัวล็อก แล้วก็ยืดได้นะพอดีผมถ่ายมือเดียวเนาะ นี่ฮะมันจะเป็นการกดล็อกแบบนี้ ยืดก่อนแล้วก็พอยืดเสร็จก็กดล็อกธรรมดานะฮะ นี่ก็จะมีการปรับ ขึ้นลงได้ด้วยการกด นะฮะกดตัวนี้โอ้โหสปริงไม่แข็งนะนิ่ม อ่าแล้วก็ปรับตรงนี้ได้นะนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เปิดตรงนี้ครับ ง้าง แล้วก็เลื่อนได้เนี่ยเลื่อนได้ เลื่อนตัวนี้ให้มันเหมาะสมกับสรีระร่างกายแล้วก็กดล็อกเออมันก็ทำมาดีนะง่ายดีนะครับผม โอเคนี่ฮะ พลาสติกนี่หนา ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูส่วนหัวนะครับ เพราะว่าจะถ่ายให้ดูไม่ละเอียดแล้ว เพราะว่ามันใหญ่นะมันยาว จะไม่ถนัดนะนี่ฮะให้ดูใกล้ๆนะ ก็ปรับก้มเงยได้นะครับ ก็ด้วยการกดตรงนี้นะครับนี่ กดแล้วก็ปรับระดับก้มเงยได้เหมือนกันนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะใส่ เหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันทั่วไปเลยครับเอาเอาของน้ำมันมาใส่ได้เลยใครมีอยู่แล้วอย่างผมมีเยอะของน้ำมันเนี่ย ก็เอามาใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกลียวเดียวกันรองรับ นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวขอประกอบก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ดูความที่มันยาวนะจะวางกล้องถ่ายยากเดี๋ยวประกอบเสร็จไปดูหน้าตามันแล้วกันนะครับผม อ่าครับทีนี้มาประกอบกันแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ประกอบให้ดูร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่า มันถือกล้องมือเดียวนะ จะจะบอกก่อนนะครับก็คือว่า อ่ามันที่มันแถมมาให้เรานั่นแหละก็คือประแจบล็อกตัวนี้ ในการหมุน นะครับ การหมุนก็คือตัวเนี้ยมันจะสวนทางกับเกลียวทั่วไปนะครับถ้าหมุนออกก็คือ หมุนตามเข็ม หมุนออกคือหมุนตามเข็ม นะครับรุ่นพวกนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ หมุนเข้าก็จะหมุนทวน ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีรูตรงนี้ให้เราเห็นไหม ให้เราหาเหล็กมาแหย่ตรงนี้ ปกติรุ่นอื่นมันมีแถมเหล็กแหย่ให้นะแต่อันนี้ไม่มีมานะ งั้นก็ต้องใช้ไข ด้ามไขควง นะครับมาแหย่ก็ได้นะก็หมุนออก นะครับก็หมุนออกก็ใส่ใบประมาณนี้นะเดี๋ยวใส่เสร็จเรามาดูเป็นขั้นตอนแล้วกันอ่ะอย่างนี้ครับ หมุนหาเจอมันจะมีร่องอยู่นะครับต้องหมุนหาให้เจอนะแล้วก็หา ปลายไขควงอะไรก็ได้มาแหย่แล้วก็ ก็หมุนตัวนี้ออกหมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มแบบนี้ นะครับก็เป็นการเปิดออก นี่นะครับ นี่มันจะยกตัวนี้ออกมาได้ นี่เองแค่นี้เองนะครับแล้วก็ มันจะมีแหวน จะมีแหวนอย่างนี้ นะครับ ยกแหวนออกมาแล้วก็ใส่ใบเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเป็นขั้นตอนเนาะเพราะว่า มันทำมือเดียวนะครับผมมันไม่ถนัด อ่ะครับผม นี่ครับพอเรา เปิดออกปกติอย่างเงี้ยเราก็ใส่ใบมีดใบอย่างใบมะละกอนะก็ใส่ไปได้เลยด้านไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันมีคมสองด้านอยู่แล้วนะครับเนี่ยใส่ไปมันก็จะลงล็อกตรงนี้ให้พอดี เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัว รูล็อกให้เรา เห็นไหมฮะ บ่าเป็นบ่าเนี่ยล็อกเข้าไป ทีเนี้ยอย่างตัวเนี้ย ผมยังไม่แน่ใจนะอย่างตัวใบมีดวงเดือนที่แบบตัดเนี่ย ถ้าใส่มันไม่มีทางเขียนเอาไว้ที่ตัว นี้เลยอ่ะมันเหมือนเป็นของแถมอ่ะนะครับมันไม่มีบอกว่าในอันไหนด้านหน้าด้านหลังนะ ดังนั้นเวลาใส่เสร็จ คืออย่างแรกเราต้องรู้ว่า เครื่องเรามันหมุนไปทางไหนก่อน นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะเดาไม่ลืมแล้วว่า ลืมแล้วเพราะว่าใช้เครื่องน้ำมันไม่ได้ใช้มานานแล้วเพราะว่าตัวนี้มันเกลียว ฝืนทางใช่ไหมถ้าเราหมุนออก ถ้าหมุนออกมันคือไปด้าน ด้านทวนตามเข็มอะดังนั้นหมุนเข้ามันคือตามเข็ม เอ้ยมันคือทวนเข็มเนาะดังนั้นผมคิดว่าใบมีดเนี่ยน่าจะต้องหมุน ทวนเข็ม อย่างนี้นะครับเพราะว่าการคายใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องหมุนทวนเข็มกันกันคายออก ดังนั้นคิดว่าเท่าที่จำได้นะยังไม่ได้ลองหมุนตัวนี้ดังนั้นถ้าจะใส่ตัวนี้นะต้องลองดูก่อน ถ้างั้นก็ต้องถ้าเราจะให้มันหมุน มันหมุนทวนเข็ม ทวนเข็มก็คือต้องคว่ำด้านนี้ลงอย่างนี้ อย่างนี้นะให้คมมีดหมุนไปอย่างนี้นี่คือทวนเข็ม นะครับหมุนทวนเข็มอย่างนี้ มันก็จะไม่คลายเกลียวไงดังนั้นคิดว่าตัวนี้ต้องใส่แบบนี้นะครับหมุนทวนเข็ม นะครับ อย่างนี้นะ ถ้าผิดก็ลองกลับทางดูแล้วกันแต่ผมคิดเดาว่าน่าจะเป็นทางนี้แหละเพราะว่าลืมแล้วล่ะ ตัวเนี้ยตัวนี้มันใบมีดน่าจะแปดนิ้ว ผมว่าตัวนี้ใส่เก้านิ้วน่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องดูกาดตัวนี้ มันต้องมาสวมมันนี้เนี่ยกาดมันใหญ่อยู่แล้วครับกาดมันเผื่อไว้เยอะเลยล่ะ นะกาดมันเผื่อไว้เยอะครับเนี่ย กาดแสดงว่าตัวนี้ใส่ใบมีดเก้านิ้วได้นะใส่ใบเก้านิ้วได้นะ ดังนั้นถ้าอันนี้ก็ใส่แก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะ งั้นก็ใส่ใบมะละกอไปก่อนแล้วกันนะครับไป อย่างนี้แล้วกันนะครับผมลองดูก่อน นะพอเราใส่นี้เสร็จแล้วก็มาใส่ตัว มันจะมีประกับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ มาใส่ประกันมันล็อกไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาใส่ตัว ตัวครอบ ตัวนี้ครับ ตัวครอบก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็มาใส่ ตัวนี้ตัวนี้หมุนทวนเข็มนะ มันจะล็อก แบบนี้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็ล็อกปกติ โอเคเดี๋ยวผมล็อกก่อนแล้วกันนะ อ่ะครับเรียบร้อยคิดว่ามันน่าจะหมุนทวนเข็มนี่แหละนะถ้าเราไม่ผิดนะ โอเคแล้วก็ ผมว่าใบมีดมันสั้นไปนิดนะแปดนิ้วเนี่ยมันต้องสักเก้าอ่ะ ไม่เก้าก็สิบเนี่ยดีสุดเลยนะครับแต่ว่ามอเตอร์น่าจะไหวแหละ ถ้าไม่ไหวก็เก้าอ่ะลองแปดไปก่อนแล้วกันนะครับที่เอาแถมมาให้ก่อนแล้วกัน ทีนี้เวลาจะมาใส่บางใบ หรือจะใส่ตัวกันก็ได้นะ ตัวนี้เหล็กเนี้ย ถ้าใส่เหล็กกันเนี่ยมันจะเสียบมาจากด้านหน้าด้านหน้า ตรงนี้ครับมันจะมากัน นะครับ มันจะมีร่องมันนะเสียบมามันก็จะเป็นตัวกันให้ กันที่เราจะไปชนอะไรพวกนี้นะ นะครับ เดี๋ยวใส่บางใบก็แค่ถอดน็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็ อันนี้สวมเข้าไปแล้วขันน็อตแค่นั้นเองครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าครับเรียบร้อยนี่ครับก็ถอดน็อตออกแล้วก็เอานี้สวมเข้าไป ตัวนี้สวมปุ๊บก็หมุนน็อตล็อกและไอ้ตัวนี้ก็ สวมเข้ามาตรงๆจากด้านหน้านี่แหละครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในร่อง ตรงนี้นะครับแค่นั้นเองครับก็ใส่มันจะยาวพอดีเลย มันบังคับให้เราใส่แปดนิ้ว <laughs> นะครับ บังคับแค่แปดนิ้วเนาะแต่ถ้าต้องการเก้านิ้วก็ต้องถอดตัวนี้ออกเนี่ยเนี่ยไอตัวกันเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับถ้าเกะกะนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ย มันมีเพิ่มได้อีก ความยาวได้เก้านิ้วเห็นไหมสังเกตไหมว่ามีพื้นที่เหลือ เห็นไหมที่จะมาชนในตรงนี้ พื้นที่เหลือครับ เนี่ยถ้าเราใส่เอ่อเส้นเอ็นมันก็จะยาวมาถึงนี้เลย วงก็จะกว้างขึ้นถ้าใบมีดก็ได้เก้านิ้วอ่ะเพิ่มขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งกำลังสวย ถ้าสิบนิ้วอาจจะ มินเมไปหน่อย แล้วก็แรงมอเตอร์มันอาจจะไม่ไหวนะเอาสักเก้าอ่ะผมว่าสวยนะ ใช้ไปก่อนแล้วก็ซื้อเก้านิ้วมาใส่ แต่ถ้าใส่เก้านิ้วก็ต้องเอาตัวกันเนี่ยออกซะเกะกะ อันนี้ก็ใส่ให้ดูเฉยๆนะครับก็ใช้ไปก่อน ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็อันนี้ก็ปรับตามที่บอกนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนละ นะมันก็จะขั้นตอนการใส่ก็มีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรมาก ใครจะใส่ล้อไม่ใส่ล้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวประกอบจบแล้วมาดูอีกทีครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับหน้าตามัน โอ้โห บอกเลยนะครับว่า หนักเหมือนกันนะครับผมยกดูรู้เลยว่าเอาเรื่องอยู่แหละ <laughs> แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความแข็งแรงอ่ะ คือรุ่นเนี้ย ค่อนข้างแข็งแรงนะนะครับแล้วก็มันก็ต้องแลกด้วยพลาสติกที่มีความหนามันก็เลยเป็นหนัก หนักอยู่เหมือนกันแหละนะครับเอาเรื่องอยู่นะ ลองยกดูแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลองตัดนะแต่ว่า อย่างที่บอกครับใบมีดมันจะหมุนทวนทวนเข็มนะถ้าใครจะใส่ใบวงเดือนอ่ะ อันนี้ก็ใส่ใบละกอ ซึ่งผมดูว่ามัน น่าจะ กว้างนี่สักนิดหนึ่งอ่ะมันอาจจะเล็กไปหน่อยต้องซื้อเก้านิ้วมาใส่นะครับยังไงก็ต้องใส่เก้านิ้วอ่ะแปดนิ้วดูมันมันสั้นไปหน่อย นะครับแต่ว่า อันนี้ผมปรับยาวสุดเลยนะ เดี๋ยวลองให้ แม่บ้านเขามาปรับระดับความของเขาก่อนเพราะว่าอันนี้ผู้ชายก็สูงกว่า มันก็เลยทำให้ต้องปรับยาวสุด มันก็เลยอาจจะมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับ คือผมอ่ะตัดเองไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ผมแพ้หญ้าไม่รู้จู่ๆมันแพ้หญ้า เนี่ยผมมีเครื่องนี้อยู่ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ยังใช้ได้นะครับแล้วก็ เครื่องไม่ได้พังนะแต่ผมอ่ะร่างกายผมพังเอง ผมก็เลยต้องจอดจนยางแบนหมดแล้วฮะ จอดสนิทเลยนะครับเพราะว่า ผมตัดไม่ได้แพ้หญ้ามากนะครับไอนะครับ ทีนี้จอดมาน่าจะเป็นปีแล้วนะครับ
Oh my God!
ตรงนี้นะก็น่าจะไปแล้วแหละ น่าจะพังแล้วแหละครับเพราะว่า แต่ว่ายังไม่ได้ถอดเอาอุปกรณ์มาใช้นะครับแต่ว่าจริงๆก็เอาไว้ก่อน ถ้า ถ้าจะใส่แบตเตอรี่ก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะกินแบตมากนะครับเพราะเครื่องมันจะใหญ่นะมันไม่ ถ้าตัดน้ำมันเนี่ยมันไม่ไหวเหมือนกันนะมันกินน้ำมันมากก็จะแพงเนาะครั้งหนึ่งก็มีครั้งละร้อยอ่ะ ตัดตัดสิบครั้งก็พันหนึ่ง ซื้อเครื่องนี้ได้เครื่องหนึ่งเครื่องตัดหญ้าแบบเนี้ย ก็ไม่น่าจะคุ้มผมว่าไฟฟ้าแบบนี้ดีกว่านะแต่ว่าก็อาจจะเมื่อยหน่อย มันก็จะไม่ไม่ไม่สะดวกเหมือนใช้ ใช้บังคับเนาะ อ่ะเทสดูนะครับ อันนี้ลอง sample ดูว่ามัน แรงอยู่เหมือนกันนะฮะ แรงใช้ได้เลย มันกระเด็นนะเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นใบเก้านิ้วครับใบแปดนิ้วอาจจะเล็กไปนิดนึง นะครับถ้าเก้านิ้วจะดีมาก นี่ฮะยาบ้านผมก็สูงบันเนี้ย อันนี้ก็เขาเรียกว่าให้ให้ผู้หญิงตัดนะนะอาจต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแหละ จากที่เขาปรับเขาใช้แต่เครื่องเล็กๆนะครับอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเลยนะ ก็จะมีน้ำหนัก เดี๋ยวจะลองใส่ล้อให้วันหลังนะอันนี้ให้เทสดูก่อน นะครับมันจะมีล้อใส่ด้วยก็จะง่ายน่าจะง่าย แต่ผมอยากได้ใบเก้านิ้วมากกว่านะจะตัดได้เร็วกว่า นะฮะ นี่ฮะหญ้าหนาๆตัดได้สบายเลย ถือว่าแรงดีนะ นี่ฮะแรงดีมากครับหญ้าหนามากนะดูดิ หญ้านี่สูงเลยนะครับ อ่าอันนี้ผู้หญิงตัดนะถ้าใครเป็น ถ้าถ้าผู้หญิงมาดูก็ได้ดูว่า ผู้หญิงก็ตัดได้นะครับผม นะฮะตัดไม่ยากหรอก แต่ว่าอาจจะเมื่อยมือหน่อยนะฮะอาจจะมีน้ำหนักนิดนึง นะครับบอกเลยจะหนักอยู่เหมือนกัน นะฮะ แต่ถ้าตัดวันละนิดอ่ะมันก็ไม่เหนื่อยหรอกครับ นะครับหรือจะใส่ล้อผมว่าสะดวกสุด ก็โอเคนะครับผมเห็นไหมฮะหญ้าหนาๆตัดได้นะ ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะสำหรับท่านไหนต้องการเครื่องตัดหญ้าแบบ ไร้สายผมว่าตัวเนี้ย น่าจะตอบโจทย์นะ นะครับแข็งแรงดูแข็งแรงดีอะนะครับผม อ่าดูหญ้าหนาๆนี่ สบายครับนะครับเอาอยู่ มอเตอร์ brushless ไร้สายมันแรงแล้วใส่เกียร์ทดเข้าไปด้วย มันก็จะแรงนะเห็นไหม หญ้านี่หนามากนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ